สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปืน เอ เค นะครับ ของผมนะ มาให้ดูนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ อ่า ก็ราคาไม่แพงมากครับ ก็ซื้อจาก งานนะครับ ต่างๆ นี่ครับถอดแมกกาซีนได้นะครับ ถามว่าไอ้ปืนนี้มันชักยังไงนะครับ นี่เห็นไหม ปืนนี้มันไม่เห็นมีที่ชักนะเห็นไหม ชักตรงนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอ ตั้งกล้องก่อนนะ แป๊บหนึ่งครับอืม โอเค ตั้งกล้องเสร็จแล้วครับผมก็จะเห็นปากกระบอกปืนเลยนี่ใช่ไหมครับแล้วก็ชักลงไป นี่คือการชักครับ นะครับนี่คือการชักปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับ แค่เอา ปากบอกปืนชักนะครับ ก็ ยิงนะครับ เล็งศูนย์เล็งเดียว นะครับ นะครับ เท่นะครับ นะก็ไม่มีอะไรนะครับไม่รีวิวอะไรแล้วนะครับไม่รีวิวแค่ปืน X เออใช่ผมมีปืนพกแต่ผมไม่ได้รีวิววันนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ได้ ใช้กับกล้องตัวนี้แน่นอนครับเพราะมันใช้กันด้วยกันไม่ได้นะครับ กล้องตัวนี้สามารถติดเลเซอร์ได้นะครับตรงนี้ตรงนี้เออนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่แมกกาซีนแป๊บหนึ่ง นี่นะครับกันแมกกาซีน แมกกาซีนน่าน่าบรรจุได้ประมาณยี่สิบนัด ถึงสิบกว่านัดนะครับ โอเคนะครับ ใส่แมกกาซีนละ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นั่นก็คือ ยางลบพับจีนะครับแต่ผมยังไม่รีวิวนะครับช่างมันนะ นะปืน เอ เค นะครับ ก็สามารถถอดด้ามได้นะครับ แต่ไม่ถอดตอนนี้เพราะมันลำบากมากนะครับ ตรงนี้สามารถถอดได้นะครับแต่ไม่อยากถอดนะฮะตรงนี้นะครับตรงนี้นี่เนี่ยตรงเนี้ย ตรงสีเงินเนี่ยสามารถถอดได้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ผมขอตั้งกล้องก่อน ท่านจะผู้ชมจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับแกะได้มาแล้ว นี่นะ เนี่ยด้านบนก็จะเป็น สีดำอย่างนี้นะครับ นั่นผมจะให้ดูการประกอบของมันนะครับ ท่านผู้ชมเห็นร่องตรงนี้ไหมเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู หนึ่งแล้วหนึ่ง ตรงนี้ฮะร่องตรงเนี้ยนี่นี่นี่ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็สามารถยกขึ้นได้นะครับแต่ไม่สามารถปรับได้นะครับ เป็นที่หลอกเฉยๆนะครับ ก็เสียบไว้ที่รูตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ปั๊บ มันก็จะล็อกนะครับ มันก็จะทำการ ได้แล้วนะครับ ปืน ak สี่สิบเจ็ด ของผมนะครับ ก็ไปหาซื้อได้นะครับ สามารถ หาซื้อได้ตาม เอ่อเทศกาลนะครับ งานพ่อขุนพวกเนี้ย ก็ขายมีขายนะครับ ก็ถ้าผมได้มีปืน airsoft กระบอกใหม่มารีวิว ผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ลาก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะนำอธิบายไปเพื่ออะไรก็บ๊ายบายครับ ปิด